ถูกหักหลังถูกหลอกมาเป็น10ปีเลยก็ว่าได้ครับในที่สุดเราก็ได้รู้แล้วครับว่าตัวร้ายนะครับคนที่ทำลายชีวิตเจนอสเนี่ยมันไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกนะมันคือไอ้เจ้าด็อกเตอร์คุเซโนะกันซะอย่างนั้นนะคนที่ไว้ใจร้ายที่สุดครับโอ้โหบอกเลยครับว่าเป็นการเฉลยที่หักมุมแล้วก็โคตร dark นะ ทำลายความเชื่อแบบเดิมๆไปจนหมดสิ้นนะครับผมเป็นการเปิดเผยเฉลยที่แบบชวนเหวอกันแบบสุดๆนะครับเพราะสำหรับด็อกเตอร์คุเซโนะเนี่ยคือต้องบอกว่าช่วยเหลือเจนอสใช่ไหมแล้วก็แบบ support เจนอสดัดแปลงร่างกายเจนอสนะครับผมอยู่เคียงข้างเจนอสกันมาตั้งหลายปีนะด็อกเตอร์คุเซโนะนั้นเนี่ยโหเรียกได้ว่ามันเปรียบเสมือนเป็นปู่ของเจนอสเป็นผู้ปกครองเจนอสแม่งเหมือนเป็นพ่อเจนอสเสียด้วยซ้ำไปครับแต่แม่งโอ้โหพอแม่งเป็นตัวร้ายของเจนอสเนี่ยรู้สึกแบบสยดสยองรู้สึกขนลุกมากนะตามที่ทราบกันดีครับว่าเจนอสเนี่ยปมของเขานะครับเขาบอกว่าครอบครัวของเขานั้นเนี่ยถูกไซบอร์กคลั่งฆ่าตายครับและตัวเจนอสก็พยายามหาไซบอร์กคลั่งเนี่ยผมเพื่อแก้แค้นนะและเพื่อที่เจนอสจะสามารถจัดการกับไซบอร์กคลั่งให้ได้เนี่ยเขาก็ขอให้ด็อกเตอร์คุเซโนะนั้นดัดแปลงตัวเจนอสเป็นไซบอร์กนะครับผมอาจจะได้แบบมีความเก่งแข็งแกร่งไปจัดการศัตรูได้นั่นเองนะซึ่งนั่นแหละครับผมทั้งเจนอสและด็อกเตอร์คุเซโนะเนี่ยก็ร่วมมือกันมาอย่างยาวนานนะครับผมร่วม4ปีนะ โอ้ร่วมมือกันมานานด้วยครับและสำหรับไอตัวไซบอร์กคลั่งเนี่ยคือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเนื้อเรื่องเนี่ยพยายามที่จะทำให้เราเข้าใจว่าด็อกเตอร์โบฟอยหรือว่าเมทัลไนท์เนี่ยอยู่เบื้องหลังใช่ไหมแต่มันก็มีการเปิดเผยออกมาครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยคนที่อยู่เบื้องหลังไซบอร์กคลั่งเนี่ยครับผมมันไม่ใช่ด็อกเตอร์โบฟอยเว้ยตัวร้ายที่แท้จริงเนี่ยมันคือด็อกเตอร์คุเซโนะครับโบฟอยบอกว่าคุเซโนะนั้นขโมยผลงานของโบฟอยไปคุเซโนะนั้นเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่อยากจะทำลายโลกใบนี้คุเซโนะเนี่ยขโมยผลงานของโบฟอยเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาไปพัฒนาไปต่อยอดครับแล้วก็แบบมีการสร้างเป็นกองทัพหุ่นยนต์ขึ้นมาลุกลานโลกอยู่ในเหตุการณ์ปัจจุบันนี้ของฉบับอาจารย์วันนะครับกองทัพหุ่นยนต์แบบแม่งโคตรโหด <laughs> คือแบบจำนวนแม่งเยอะมากนะผมหมูสร้างความชิบหายวายวอดได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะดร.โบฟอยเปิดเผยความจริงดีให้กับเจนอสรู้ใช่ไหมครับซึ่งนั่นแหละครับคนอ่านอย่างเราเนี่ยช็อกเลยนะครับผมมันพลิกล็อกหักมุมกันแบบสุดๆครับแล้วไม่ใช่แค่คนอ่านอย่างเราช็อกนะเจนอสแม่งช็อกหนักกว่าอีกอะเจนอสแบบแม่งช็อกสติแตกแบบโอ้โหจับหัวตัวเองแบบส่ายหัวไปส่ายหัวมา ความรู้สึกของเจนอสแม่งน่าสงสารมากแม่งเหมือนกับแบบฟ้าถล่มดินทลายนะเจนอสนี่ร้องลั่นจากนะครับรับไม่ได้กับความจริงนี้เนี่ยถึงกับบินหนีออกไปจากศูนย์วิจัยของด รโบฟอยกันแบบดื้อๆเลยล่ะครับมันเลยกลายว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยไอสิ่งต่างๆนานาที่เจนอสรับรู้นะครับเราผู้อ่านก็รับรู้ไปพร้อมกับเจนอสใช่ไหมตามในเรื่องเนี่ยมันกลายเป็นว่าไอสิ่งที่เราเคยรับรู้ก่อนหน้านี้เราก็ไม่รู้เลยครับว่าอะไรคือเรื่องจริงอะไรคือเรื่องไม่จริงแล้วมันมีอะไรบ้างที่เป็นเรื่องโกหกอะไรแบบนี้ครับเพราะว่าเจนอสเนี่ยพอถูกดร.คุเซโนะดัดแปลงพัฒนาแบบครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ยเราก็ไม่รู้ไงครับว่าดร.คุเซโนะเนี่ยทำอะไรกับร่างกายของเจนอสไปบ้างไงหรือแม้แต่ความจำของเจนอสนะครับมันก็มีคำถามเกิดขึ้นต่างๆนานามากมายครับว่าอ้าวตกลงแล้วไซบอร์กคลั่งที่อยู่ในความจำอยู่ในความคิดของเจนอสแม่งมีจริงหรือเปล่าแม่งมีจริงใช่ไหมนะครับผมตกลงตอนนี้กูก็ไม่แน่ใจแล้วว่ามันมีจริงหรือไม่มีจริงนะเจนอสเนี่ยไล่ตามศัตรูที่ไม่มีตัวตนมาตั้งแต่แรกหรือเปล่าครับเจนอสเนี่ยแค่ถูกใช้ไซบอร์กคลั่งเป็นสารตั้งต้นนะครับผมเพื่อเป็นการหลอกล่อให้เจนอสมาสังหารด็อกเตอร์โบฟอยหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะหรือต่อให้ไซบอร์กคลั่งมีจริงเนี่ยก็แน่นอนครับว่าเบื้องหลังของไซบอร์กคลั่งเนี่ยมันก็เป็นฝีมือของด็อกเตอร์คุเซโนะนั่นเองครับซึ่งแน่นอนครับว่าพอด็อกเตอร์คุเซโนะอยู่เบื้องหลังเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าคนที่แม่งฆ่าสังหารครอบครัวเจนอสจริงๆแม่งก็กลายเป็นด็อกเตอร์คุเซโนะเว้ยแบบโอ้โหแม่งจะเป็น story ที่แบบ dark มากสำหรับเจนอสนะครับเจนอสที่เคยเชื่อว่าคุเซโนะเนี่ยโอ้โหอยู่ข้างกายนะครับผมเปรียบเสมือนเป็นพ่อคนหนึ่งเป็นผู้มีพระคุณคนหนึ่งแต่แท้จริงแล้วเนี่ยโอ้โหมึงทำลายชีวิตกูนี่หว่ามึงเป็นต้นเหตุของการฆ่าสังหารครอบครัวกูนี่หว่าอะไรอย่างงี้นะหรือคิดอีกแง่มุมหนึ่งครับผมคือด้วยการที่แบบเราไม่รู้เลยนะครับว่าไอความทรงจำของเจนอสเนี่ยมันมีอะไรจริงแท้แค่ไหนนะครับหรือว่าชีวิตของเจนอสเนี่ยเดิมทีเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบไม่มีอะไรเลยจริงๆก็ได้นะครับไม่ได้มีครอบครัวจริงๆนะครับไม่เคยมีไซบอร์กคลั่งอาละวาดจริงๆครับเจนอสอาจจะเคยเป็นแค่เด็กหนุ่มเด็กกำพร้าคนหนึ่งไม่มีใครเลยในชีวิตแต่ก็ถูกด็อกเตอร์คูเซโนะเนี่ยจับเอามาเป็นหนูทดลองเพื่องานวิจัยตัวเองครับดัดแปลงเจนอสสร้างความทรงจำปลอมๆใส่เจนอสแล้วก็มีการพยายามวางแผนหลอกชักจูงเจนอสให้เจนอสเนี่ยครับผมไปเล่นงานด็อกเตอร์โบฟอยไปฆ่าสังหารด็อกเตอร์โบฟอยอะไรแบบนี้นะไม่ว่าจะคิดในแง่มุมไหนมันก็เป็น choice ที่เลวร้ายสำหรับเจนอสด้วยกันทั้งนั้นเลยครับแล้วสิ่งที่น่ากลัวและผมก็หวั่นใจอีกรูปแบบหนึ่งเลยก็คือด้วยการที่เจนอสเนี่ยมันเป็นผลงานของคุเซโนะใช่ไหมครับนั่นแปลว่าในอีกมุมหนึ่งเนี่ยคุเซโนะเนี่ยมันก็คงสามารถที่จะควบคุมเจนอสได้หรือสั่งการเจนอสได้อะไรแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอีกสิ่งหนึ่งที่อาจจะมีโอกาสเป็นไปได้ครับนั่นก็คือเจนอสกลายเป็นตัวร้ายหรือว่ากลายเป็นศัตรูของไซตามะนั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดว่าเจนอสเป็นศัตรูของไซตามะบอกเลยครับว่า dark อีกเช่นกันนะครับผมอาจารย์และลูกศิษย์มาต่อสู้กันนี่โอ้โห คนอ่านอย่างเราสะเทือนใจแน่นอนนะ แล้วต้องบอกว่าตามฉบับอาจารย์วันอะเจนอสในเวอร์ชั่นปัจจุบันคือแบบแม่งเก่งมากแม่งแข็งแกร่งมากนะแม่งแข็งแกร่งระดับที่ภัยพิบัติระดับมังกรหลายตัวลุมกันอะแม่งยังเอาเจนอสไม่ลงนะผมเจนอสในเวอร์ชั่นปัจจุบันที่แบบอัปเกรดแล้วนะผมมีชุดเกราะใหม่แล้วเนี่ยแบบแม่งโหดมากแข็งแกร่งมากนะไม่อยากคิดเลยครับว่าถ้าต่อสู้กับไซตามะเนี่ยมันจะเป็นฉากที่สะเทือนใจแค่ไหนครับคือเจนอสเวอร์ชั่นใหม่ถึงแม้ว่าจะเก่งแต่ผมก็มองว่ามันสู้ไซตามะไม่ได้หรอกครับแต่นั่นแหละเราก็อาจจะได้เห็นฉากที่เจนอสแบบโอ้โหมันทำร้ายไซตามะนะครับผมเล่นงานไซตามะโดยที่ไซตามะไม่อยากตอบโต้อะไรแบบนี้นะ <laughs> มันก็จะกลายเป็นฉากที่น่าสะเทือนใจอะไรกันไปนะอ่ะก็รอดูต่อไปแล้วกันครับว่าบทบาทหลังจากนี้ระหว่างเจนอสและด็อกเตอร์คุเซโนะเนี่ยมันจะไปในทิศทางไหนจะลงเอยยังไงครับเจนอสถ้าไปตามหาความจริงไปถามหาความจริงกับด็อกเตอร์คุเซโนะเนี่ย เจนอสแบบแม่งจะกล้าต่อสู้กับด็อกเตอร์คุเซโนะหรือเปล่านะครับผมซึ่งต้องบอกว่าถ้ามีการต่อสู้กันก็น่าดูเหมือนกันครับเจนอสถามว่าเก่งไหมเก่งครับแต่ดูทรงแล้วคุเซโนะอาจจะเก่งกว่าครับเพราะตามเนื้อเรื่องเนี่ยดูเหมือนว่าตัวคุเซโนะเนี่ยมันก็น่าจะดัดแปลงตัวเองกลายเป็นไซบอร์กไปแล้วนะผม <laughs> เลยคิดดูโหดๆอย่างคุเซโนะดัดแปลงตัวเองไม่ก็ต้องเป็นไซบอร์กเวอร์ชันที่แบบโหดมากๆอะไรแบบนี้นะไม่ว่าเรื่องราวของคุเซโนะและเจนอสเนี่ยจะลงเอยแบบไหนนะครับผมมันก็น่าลุ้นน่าดูด้วยกันทั้งนั้นครับและไอ้สิ่งหนึ่งที่ผมอยากรู้เลยก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้เจ้าด็อกเตอร์คุเซโนะเนี่ยมันเริ่มเป็นคนชั่วคนเลวตั้งแต่ตอนไหนวะตั้งแต่ต้นเลยเหรอ <laughs> ไอ้เจ้านี่เนี่ยมันมีความคิดที่อยากจะทำลายล้างโลกมาตั้งแต่แรกเลยเหรอนะและทำไมถึงอยากจะทำลายล้างโลกอะไรแบบนี้นะจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาอยากจะทำลายล้างโลกมันคืออะไรกันแน่เขามีแนวคิดยังไงกันแน่ครับผมเป็นสิ่งที่ผมเองก็อยากรู้เหมือนกันครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับใครเห็นใจใครสงสารเจนอสนะผมพิมพ์มาให้กำลังใจเจนอสที่ใต้คลิปนี้ทีนะ ผมนี่สงสารเจนอสมากนะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ